สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พฤษภในเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ประจำตัวที่ชาวราศี พฤษภวันนี้จับได้นะครับผมก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับผม เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญที่บ่งบอกวันถึงสิ่งที่ชาวราศีพฤษภจับได้ก็คือว่าสามารถบ่งบอกถึง ตัวตนของเจ้าชะตาหรือว่าดวงชะตาพื้นดวงได้ด้วยแล้วก็บ่งบอกถึง อดีตที่ผ่านมาของราศีพฤษภได้ด้วยนะครับผม ก็จะอธิบายว่า ไพ่เนี่ยดวงชะตาพื้นดวงก็คือว่า อืม ไพ่เนี่ย เก้าเหรียญเนี่ย ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภที่เป็นพื้นดวงก็คือสามเป็นคนที่รักธรรมชาติครับ หมายถึงเป็นคนที่รักธรรมชาติแล้วคือว่าสามารถที่จะเป็นคนที่ควบคุมการเงินได้ดี เพราะว่าเห็นไหมว่าเขาควบคุมทั้งที่ดินผืน ไร่ผืนนาอสังหาแล้วก็ มีทั้งเงินทองควบคุมเหยี่ยวตัวหนึ่งก็ถามว่าเป็นคนยังไงได้ด้วยเนี่ยคือเป็นคนที่สามารถรักคือเป็นคนที่รักสัตว์รักธรรมชาติคือบางคนอาจจะเป็นเศรษฐีแต่ไม่ใช่เศรษฐีที่แบบว่าฟุ้งเฟ้ออะไรอย่างนี้นะเป็นเศรษฐีที่บางคนบางคนนะ มีรถเก่าๆแล้วก็ขับรถเก่าๆอย่างนั้นหรือบางคนก็อาจจะชอบเลี้ยงหมาชอบเลี้ยงแมวชอบเลี้ยงนกชอบเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้นี่คือธรรมชาติของชาวราศีพฤษภถึงแม้จะร่ำรวยก็จริงแต่ก็ใช้ชีวิตแบบสมถะจึงทำให้เขาเนี่ย มีเงินมีทอง อยู่ แบบรักษาเงินทองอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนมีเงินมีทองแต่ใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหรือบางคนอาจจะไม่มีแต่ก็ยังใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจึงทำให้ เขาอะ ไม่ค่อยที่จะมีเงินทองเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าการใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเนี่ย จะทำให้ต่อให้คนที่มีเงินทองแล้วเนี่ย มันจะทำให้มีเงินทองยากมากเพราะว่ามันเป็นจุดหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆว่า ถ้าคุณมีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง ต่อเดือน แล้วคราวนี้คุณใช้ร้อยยี่สิบนี่ผมพูดให้ฟังนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณลองไปคิดเอาเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่าไพ่ใบเนี้ย มันเป็นเศรษฐีที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้วก็ควบคุมการเงินควบคุมทรัพย์สมบัติของตัวเองได้ดีแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องคู่ที่ดีด้วยแต่บ่งบอกถึงทรัพย์สมบัติบ่งบอกถึงเทือกสวนไร่นาบ่งบอกถึงอะไรที่ เขาเรียกว่ามันโอเคทีเดียวอะสำหรับชาวราศีพฤษภในดวงพื้นดวงนะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงดวงพื้นดวงท้องฟ้าสีทองทุกอย่างโอเคดีหมดควบคุมตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้นถามว่าเขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่โอเคในเรื่องของทรัพย์สมบัติมากๆทีเดียวสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ไม่ใช่ทุกคนผมพูดได้เลยว่าไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าดวงคนเรามันย่อมมีการแตกต่างกันด้วย ถามว่ามันแตกต่างกันตรงไหนคือคนเรามันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ mindset mindset คนเราดีหรือเปล่าถ้าชาวราศีพฤษภคนนั้นดวงดีก็จริงนะแต่ mindset ไม่ดีเช่น อืมอาจสมมุติก็แล้วกันว่าถ้าชาวราศีพฤษภไปเจอคู่ไม่ดีตรงนี้สำคัญมากผมขอพูดถ้าเกิดไม่พูดจะไม่ได้คือถ้าสมมติชาวราศีพฤษภมีสมบัติแบบร้อยล้านเลยนะ จากพ่อแม่ให้มาหรืออะไรอย่างนี้แต่ไปเจอคู่ที่เอาเปรียบหรือไปเจอคู่ที่ไม่ซื่อสัตย์หลอกเอาเงินไปหมดตรงนั้นก็จะหมดเกลี้ยงได้เช่นกันแถมมันเป็นดวงประจำของชาวราศีพฤษภด้วยเดิน มันเป็นดวงประจำเลยนะ คือทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ย วิธีการที่ชาวราศีพฤษภจะกลับหน้าเป็นหลังมือหรือจะทำให้จากมือเป็นหลังหน้าอะไรก็ตามนะคือต้องได้คู่ดีครับเพราะว่าชาวราศีพฤษภเหมือนกับว่าเขาเป็นวัววัวต้องหาคนเลี้ยงที่ดีพอหาคนเลี้ยงที่ดีได้ทำให้เขาไปโลดอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นเศรษฐีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าได้คู่ดีเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเนี่ยไปดีมากขึ้นเรื่อยๆและต่อให้ยังไงเนี่ยผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย สามารถ control ตัวเองได้เพียงแต่คู่แค่มาเสริมครับไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยแต่ว่าต้องคอยพึ่งคู่นะผมจะบอกอย่างหนึ่ง และอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสามารถควบคุมดูแลตัวเองและควบคุมทุกส่วนไร่นาไพ่ใบนี้บางคนอาจจะคาดหวังจากผมว่าให้ผมเนี่ยพูดเรื่องคู่ที่ดีผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพึ่งคู่ ถึงต่อให้มีคู่ที่ดีก็แค่แบบช่วยส่งเสริมเท่านั้น แต่ว่าผมจะบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ถึงต่อให้ ตอนแก่ยังไงนะก็สามารถอยู่ดูแลตัวเองได้ด้วยคนเดียวอยู่กับทรัพย์สมบัติได้แต่ถ้าเกิดบางคนยังใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อหรือบางคนยัง เขาเรียกว่ายัง ไม่รู้จัก ดูแลจิตใจตัวเองหรือไม่รู้จักการที่ ควบคุมเรื่องการเงินควบคุมเรื่องอารมณ์ตัวเองตอนที่อายุถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย พูดตรงๆก็คือว่าต้องดูแลตัวเองผมผมไม่พูดว่าถึงจุดจุดหนึ่งอะไรนะแต่ผมจะว่าจุด จุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ต้องควรระวังเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องคู่ควรเลือกให้ดีผมพูดพูดอย่างนี้นะคู่ควรเลือกให้ดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือ การเงินกับจิตใจตัวเองเนี่ยถ้าเกิดดูแลพวกนี้ได้ดีแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภไม่ใช่ทุกคนว่าจะเป็นเศรษฐีแต่เขาจะสามารถร่ำรวยได้ ส่วนไพ่ใบนี้คือ ถ้าชาวราศีพฤษภเนี่ย สามารถที่จะ ทำอาชีพสุจริต ยังไงก็ร่ำรวยครับนี่คือปัจจุบันนะนี่คือใบปัจจุบันนะคือทำอาชีพสุจริตเพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคนชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถามว่า ช่วงนี้ระวังคนหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ได้ถ้าแบบผมพูดชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงด้วยแล้วหรืออะไรก็แล้วนะ คือให้ระวังคู่ที่เข้ามาหลอกลวง หรือว่าให้ระวังคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือว่าอย่างนี้นี่คือในเรื่องกรณีของคู่แต่ถ้าเกิดในกรณีของเรื่องอื่นให้ระวัง คนที่เข้ามาแล้วต้องการหวังผลประโยชน์จากคุณซึ่งหรือว่าจะหลอกไปชวนทำทำธุรกิจอะไรที่มันแบบ แบบหลอกลวงคุณอะผมใช้คำเนี่ยก็คือให้ระวังหน่อยหนึ่งเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการยักยอกหรือคิดไม่ซื่อสัตย์ ให้ช่วงนี้ให้ระวังหน่อยหนึ่งในช่วงเดือนสิงหากันยาหรือตุลาก็คือช่วงช่วงช่วงนี้เลยแหละหรืออาจจะในช่วงเดือนกันยาเนี่ยแหละให้ระวังหน่อยหนึ่ง เพราะว่าให้คุณระวังก็พอหรือบางทีคุณอาจจะฉลาดสำหรับชาวราศีพฤษภ ให้ที่สามารถคุณรู้ไต่เขาได้ทันแล้วคุณทำธุรกิจ อะไรที่มันแบบว่าคือเขาเรียกว่าช่วงฉกฉวยผลประโยชน์เช่นบางทีคุณรู้ว่าคุณจะทำกำไรได้จากสิ่งที่มัน แบบว่ามัน พูดตรงๆนะมันไม่ค่อยโอ คือผิดกฎหมายอ่ะหรือบางทีก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรือสีเทาหน่อยๆคุณอาจจะรู้วิธีฉกชันฉกฉวยทำกำไรมาซึ่งมันได้ครับแต่มันได้ไม่นานมันได้ไม่นานแต่ถ้าเกิดแต่ถามว่าได้เงินไหมผมพูดว่าได้เงิน แต่ต่อไป ในอนาคตอันใกล้คุณอาจจะถ้าคุณไม่รีบออกนะผมพูดตรงๆนะถ้าคุณไม่รีบออกหรือคุณไม่รีบถอนตัวผมไม่รู้ว่าคุณจะมีธุรกิจอะไรเข้ามาหรือจะมีคนหลอกลวงคุณไปทำอะไรคุณอาจจะได้เงินในช่วงหนึ่งก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณไม่รีบออกคุณอาจจะเจอแบบนี้ก็คือแบบ The Tower นี่เป็นไพ่ของการที่แบบว่า สิ่งไม่คาดฝันคือมันไม่อยู่กับคุณตลอดไปผมก็จะบอกไว้ตรงๆแต่ถ้าให้ผมพูดทำนายเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าอดีตอนาคตปัจจุบันทั้งชีวิตถามว่ามันทั้งชีวิตไหมคือผมจะบอกว่ามันได้ถึงตอนที่คุณวัยรุ่นได้ถึงในช่วงพื้นดวงตลอดชีวิตเนี่ย ช่วง วัยที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้หรือสิ่งที่อยู่ในวัยกลางคนคือมันเป็นช่วงก็คือช่วงวัยกลางคนคือวัยกลางคนคุณอาจจะต้องเจออะไรที่มันแบบท้าทายตัวคุณในช่วงล่อลวงกิเลสหรือว่าในช่วงที่แบบว่า เขาเรียกว่า คู่ครองหรือว่าคนที่เขาจะมาทดสอบชีวิตคุณ มันอธิบายยากไปก็คือว่าถ้าเกิดพูดอธิบายง่ายๆคือมันจะมีคู่ที่ ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิตคุณด้วยหรือผู้ที่มาหลอกลวงคุณในเรื่องของชวนคุณไปทำนู่นทำนั่นทำนี่สำหรับชาวราศีพฤษภแต่ถ้า คุณยังแบบว่า มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ชีวิตคุณล่มจมได้มากทีเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพฤษภอย่างที่ผมบอกว่าพื้นฐานชีวิตดี พื้นฐานชีวิตดีเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดประคองตัวเองไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันมีสิ่งที่เข้ามาล่อลวงนะครับผมมันมีสิ่งที่เข้ามาล่อลวงก็คือพื้นฐานชีวิตดีมีสิ่งเข้ามาล่อลวงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะล่ม แต่ถ้าเกิดคุณสามารถประคองตัวเองได้ก่อนที่มันจะล่มเนี่ยคุณสามารถพูดตรงๆนะก็คือ เข้าธรรมะหรือว่าบางทีใช้ธรรมะมาในการไกล่เกลี่ยเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วคราวนี้คุณก็สามารถที่จะหลุดออกจากปัญหาหรือสิ่งที่มันเข้ามา ทำร้ายตัวคุณได้เพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพฤษภที่ส่วนใหญ่สวดมนต์ไหว้พระหรือบางทีก็เข้าสู่ธรรมะหรือว่าปฏิบัติธรรมบ่อยๆหรือบางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ธรรมะในการเข้าขจัดปัญหาเนี่ยผมพูดได้เลยว่าไม่จนครับรวย เพราะไพ่พื้นฐานมันรวยถ้าจำไว้ว่าพื้นฐานมันออกดีเนี่ยไม่ต้องคิดมากหรอก อยู่ปฏิบัติในอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ไม่ผิดศีลไม่ผิดมโนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วไพ่ใบนี้คือเอาชนะกิเลสให้ได้เนี่ย คือบางคนเอาไปเอามีเงินเอาไปเปย์นู่นเปย์นี่แล้วก็ไปใช้ในเรื่อง เรื่องที่น่าเกลียดผิดศีลธรรมอะไรอย่างนี้เนี่ย ยังไงหรือเอาไปใช้บ้าบออะไรอย่างนี้เนี่ย มันไม่อยู่อ่ะก็คือตอนแก่มันก็อาจจะเจออะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรือชีวิตจบไม่สวย คือปกติผมจะไม่ค่อยพูดคำพวกนี้เท่าไหร่นะแต่ขอพูดตรงๆก็แล้วกันนะครับก็คือขอเปิดเผยไปตรงๆเลยว่ามันมีอะไรดีไม่ดีก็พูดกันตรงๆไปเลยนะเพราะไพ่ที่จับมาเนี่ยมันดีใบแรกแต่ไพ่สองใบเนี่ยชุดหลังเปิดผมก็ลำบากใจในการพูดเหมือนกันก็ขอพูดไปตรงๆเลยนะครับผม ก็จบดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน กันยายนแต่เพียงเท่านี้ซึ่งเดือนกันยาเนี่ยก็ เป็นเดือนที่ อืม อ่ะก็โอเคนะ อ่ะก็สำหรับดวงชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนก็จบลงเท่านี้ ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมนะครับก็ ทักไลน์ดีทารัสสองหกมาได้นะครับ T H A R U S S สองห้าหก นะครับผม ก็ทักเข้ามาได้นะครับไลน์ดีทารัสสองห้าหก T H A R U S S สองห้าหกใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีทารัสสองห้าหกที่ผมเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็ออกจากคลิปไปแล้วก็กด กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมก็ T H A R U S S สองห้าหกนะครับผมก็ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมถ้าใครต้องการดูหรือยังไง นะครับผม ก็ผมมีดูลายมือกับไพ่ยิปซีสองแบบนะครับ หรือใครจะดูทั้งสองแบบก็ได้นะครับผมก็ทักเข้ามาได้ ก็ทักเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้เพราะผมรับเป็นเพื่อนทุกคนนะครับผมก็ทักเข้ามาไลน์ดีทาระสองห้าหก T H A R U S S สองห้าหกนะครับผม ก็ทักเข้ามาได้นะครับ นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับ ผมรับดูทางโทรไลน์อย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นผม ผมคือผมจะรับดูทางโทรไลน์อย่างเดียว ผมไม่รับดูทางพิมพ์หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เวลาที่คุณทักรายละเอียดเข้ามาก็ พิมพ์ก็ได้นะ คือแต่ผมจะดูเวลาดูเนี่ย ผมดูผ่านให้คุณทางโทรไลน์นะ ผมก็จะดู speakerphone คุยผ่านทางโทรไลน์ ผมไม่มานั่งพิมพ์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 ดูให้คุณนะ ผมจะ มีอะไรก็ โทรไลน์นะ ทาง เวลาที่ดูให้คุณนะก็จะแจ้งกันให้ทราบกัน รู้กันโดยทั่ว แล้วส่วน นี่คือวิธีการดู ทางออนไลน์นะครับผม ส่วนวิธีการดูทางสำนักงาน ผมก็จะมีดูแบบ วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดา ใครที่ ดูแบบ วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลา เอ้ย ดูแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดคำถามนะครับ ส่วนดูแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถาม แนะนำนะครับว่าดูแบบ วี ไอ พี เนี่ยเตรียมเวลามาอย่างน้อยสองชั่วโมงหรือ ครึ่งวันนะครับผม ส่วนดูแบบธรรมดา ก็จำกัดเวลาจำกัดคำถาม ส่วนแนะนำนะครับว่า วี ไอ พี เนี่ย คุณควรจะมีปัญหาที่คุณต้องการถามแบบ Exclusive จริงๆ หรือมีคำถามที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดจริงๆ หรือต้องการที่จะแบบไม่เอาแล้วว่าอยู่อย่างนี้ ต้องการพัฒนาแบบ ต้องการแบบก้าวกระโดดออกจากกรอบที่คุณมีอยู่จริงๆ หรือต้องการที่จะว่ามีฐานะร่ำรวยอยู่แล้ว หรือว่าเราคุณต้องการพัฒนาให้มันร่ำรวยยิ่งขึ้น หรือแบบว่าอาจจะต้องการที่แบบว่าคุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างนี้ แต่คุณต้องการที่แบบว่า อยากมีชีวิตที่มันโอเคมากขึ้น ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ อะไรอย่างนี้ หรือมีเรื่องเดือดร้อนจริงๆ หรือเรื่องที่ต้องการที่จะหาทางออกจริงๆ แล้วอาจจะต้องใช้เวลาคุยกันนาน ไม่ใช่แบบมาแบบไม่ไม่ไม่ได้เตรียมใจอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขอให้มาแบบเตรียมใจอะไรอย่างงี้ ถึงจะมาดูแบบ วี ไอ พี ก็นี่คือดูแบบ วี ไอ พี นะครับผม ก็มาแบบจริงๆเลยนะ ก็คือขอให้เตรียมใจมา เพราะว่า วี ไอ พี นี่มันเป็นแบบ Exclusive ซึ่งยังไงคนที่มาเคยมาดูแบบ วี ไอ พี ก็จะรู้อยู่แล้ว เพราะมีแต่คนใหญ่คนโต หรือว่ามีคนที่ตั้ง อาจจะไม่ใช่คนใหญ่คนโตอย่างเดียวนะ คือมีคนที่ ระดับแบบ ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอ่ะ คือผมจะบอกว่า บางคนเนี่ยเป็นคนที่ระดับ เป็นช่างทำผมแล้วลูกน้องเขาสุดๆเลยเป็นแบบคนธรรมดาลากยากสุดๆแต่มาดูแบบ วี ไอ พี กับผมตอนนี้เขาก็พัฒนาตัวเองร่ำรวยเพราะแรงใจที่เขามีที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นผมไม่ได้แนะนำทุกคนมาดูแบบ วี ไอ พี นะผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณจะมาดูแบบ วี ไอ พี แค่มาทดสอบแบบว่ามาทดสอบฝีมือผมมาอะไรอย่างเงี้ยแบบมาลองของอ่ะแนะนำดูแบบอื่นดีกว่านะครับผมก็ดูแบบออนไลน์หรือว่าดูแบบ ธรรมดาหรือว่าจะดูแบบไหนอะไรอย่างอื่นแต่ไม่ต้องมาดูแบบ วี ไอ พี ผมก็ไม่ได้บังคับอะไรนะครับผม ก็ ผมจะบอกว่า มันถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าส่วน ผมจะส่งคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายชะตาราศีคลิปทำนายฝันไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปดีๆไปเพิ่มเติมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือขอรหัสพันธุกรรมก็ขอลาท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ